โอ้นี่เขาตวงกันอย่างนี้เออ ให้มันได้หนึ่งตันนะครับ อ๋อนี่ห้าสิบสองกิโลนะครับพี่น้องชาวสุพรรณบุรีมาขอซื้อข้าวพันธุ์ เอาไปปลูกที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ห้าสองกับห้า
นับเป็นอำเภอที่มีประชากรน้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับอำเภอสองพี่น้องนั่นเอง นี่ครับ
ห้า
<laughs>
เอาออกไปนิดนึง
เออนี่ครับ นี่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  ชั่งกันอย่างนี้เลย
ห้าเจ็ดนี่ห้าเจ็ด
นี่ครับพี่น้องชาวนาที่สุพรรณบุรีเขามาเอาข้าวปลูกนะครับ เอ่อ หอมมะลิหนึ่งตัน ครับ อ่าถอยถอยมาหน่อยอ่า นี่ครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาถ้าใครอยากจะปลดหนี้นะครับอยากจะทำนาแล้วไม่ขาดทุนนะครับ ต้องใช้นะครับกิ่งทองใบหยกเนี่ยถามแมนใบหยกดูครับ เขาพานะครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาปลดหนี้ไปได้หลายคนแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ที่ลำอะไรนะ
ต้นลำต้นกล้วยหนองจอก
ลำต้นกล้วยหนองจอกครับมาอ่า
ครับเขตเขตลาดกระบัง
อ่าใช่ครับมา
ชายแดนไทยกรุงเทพ
โอ้โหนั่นนะครับดูดูดูครับพี่น้องครับ
ทุ่งรวงทอง
รถอ่าทุ่งรวงทองอ่ารถเกี่ยวกำลังมาแล้วกำลังมาแล้วครับ นี่ครับ เหรอรถเกี่ยวรถรถเกี่ยว
อุ้มมันสองตันกว่านะมันไปนู่นน่ะ
นี่ อ่าใช่ใช่ใช่ เนี่ยวิ่งมาแล้วโอ้โห เขาเอาไปทำข้าวพันธุ์นะครับข้าวปลูกนะครับประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดตัน ที่เอาไปทำข้าวปลูกนะครับเขามาขอซื้อถึงที่เลยที่นาเลยนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ แล้วก็มาจากสุพรรณก็มี โอ้นี่ครับ
ไหลไหล
เออดูนะดูดิ ไหลเลยจึ๊กจึ๊กจึ๊ก นี่ครับโอ้โห มันเป่าออกมาเป็น
ฟางไม่ไม่มีด้วยมันมีแต่มันมีแต่ต้นกะโล
เออ ใช่ โอ้โห วิ่งอ้อมไปทางโน้น อืม อันนั้นมันเต็มอุ้ม มันไปนู่นสองอุ้มแล้วนะ
ได้ไปนู่นสองอุ้ม
แสดงว่าเขาเอาไปทำข้าวปลูกสองอุ้มแล้ว อืมเนี่ยครับ เห็นผลชัดเจนครับพี่น้องครับ
เดินสบายเลยข้าวมันข้าวมันแห้ง
อ่าเดินสบายเลย
เดินสบายเลย
<laughs> เห็นไหมครับพี่น้องครับใครต้องการนะครับ จะปลดหนี้ปลดสินต้องใช้กิ่งทองใบหยกครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง